วันนี้เป็นเกมที่เทิร์สมัวร์นะครับในบ้านของเบอร์สลีย์นะครับในฟุตบอล พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีนะครับเป็นทางด้านเบอร์สลีย์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนนะครับของทอฟฟี่สีน้ำเงินนะครับอย่างเอเวอร์ตันนะครับเจอกันมาล่าสุดนะครับก็เป็นทางเอเวอร์ตันนะครับที่เปิดกูดิสันพาร์คนะครับถล่มทางด้านเบอร์สลีย์ไปนะครับสามประตูต่อศูนย์เลยนะครับส่วนเกมล่าสุดของ อ่าเบอร์สลีย์นะครับเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกับทางไบรตันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางเอเวอร์ตันเองนะครับก็เรียกว่าช่วงนี้ผลงานของลูกทีมของชอนไดนะครับทำผลงานได้ค่อนข้างดีชนะทางเชลซีนะครับไปสองประตูต่อศูนย์เรียกว่าดับซ่าเชลซีเลยนะครับเพราะผมงงเหมือนกันนะผลงานของเชลซีดีนะครับมาโดนเอเวอร์ตันเล่นในบ้าน ดับซ่าซะอย่างนั้นนะครับส่วนเกมสามเกมหลังของเบอร์ลี่นะฮะชนะเกมเดียวเท่านั้นนะครับแล้วนั้นแพ้กับเสมอนะครับส่วนฝั่งทางเอเวอร์ตันนะครับของชอนไดอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับว่าสามเกมหลังเนี่ยผลงานค่อนข้างดีมากครับชนะสามเกมติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับทางด้านเอเวอร์ตันนะครับวันนี้ดูขุมกำลังของเบอร์ลี่หน่อยครับ กองหน้ายังเป็นคนเดิมนะครับอย่างเจโรดิเกสนะครับนอกนั้นเนี่ยก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับส่วนทางด้านเอเวอร์ตันจัดหนักจัดเต็มแน่นะครับผู้เล่นค่อนข้างมีความพร้อมนะครับกองหน้าเป็นทางด้านโดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะครับมีทางด้านดูกุเล่นะครับกองหลังเนี่ยมีทางด้านไมเคิลคีนนะครับจับคู่กับทางด้านซาคอฟสกี้นะครับผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับลงบัญชาการให้กับเอเวอร์ตันวันนี้ทางสื่อ ต่างประเทศนะครับและบอกเลยว่าจุดนี้คือสำคัญมากนะครับเป็น สามอันดับล่างนะครับหรือสี่อันดับล่างเนี่ยค่อนข้างไล่กันสนุกจริงๆนะครับเพราะตอนนี้เอเวอร์ตันอยู่อันดับสิบเจ็ดนะครับส่วนด้านเบอร์ลี่เนี่ยอันดับสิบเก้านะครับบอกเลยว่าไล่กันมันมากๆและเกมนี้นะครับผมมองว่าเอเวอร์ตันต้องการสามแต้มเท่านั้นนะครับเพื่อหนีจากโซนที่มันอันตรายนะครับก็ เพื่อสามแต้มเท่านั้นนะครับแม้ว่าจะไปเยือนก็ตามสื่อมองมาให้เอเวอร์ตันนะครับตอนแรกที่ผมดูตอนเช้าเนี่ย ศูนย์จุดสองห้า นะครับแต่ล่าสุดเนี่ยขึ้นไปครึ่งช่วงตัวแล้วนะครับสำหรับมุมมองนักลงทุนนะครับผมยังมองว่าวันนี้เชียร์เอเวอร์ตัน บู๊สุดใจแน่นอนครับมองไปที่เอเวอร์ตันครับ